ไม่ได้บนก็
ใช้วิธีการขอเลย
กลับโหกลับไปไหว้ที่ฮ่องกงนี่ข้ามน้ำข้ามทะเลไปไหว้เลยนะครับ
ก็ถือว่าค่อนข้างไวในสิ่งที่เราขอแล้วมันเกิดผลไว
คืออย่างเงี้ย มันยังไม่ใช่แบบว่าขอปุ๊บแล้วได้เลยแต่เรากลับมาเราก็จะได้มีแบบรับโทรศัพท์ในสิ่งที่แบบ เฮ้ยมันทำให้เรารู้สึกเฮ้ยดีเว้ย
สำเร็จเรื่องนี้อ่า
มันกลับมาแล้วมันใกล้เคียงกับสิ่งที่เราขอ แล้วคือมันอยู่ในทิศทางเดียวกันผมก็เลย ตั้งใจจะมาบอกว่า เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง ถ้าสำเร็จเนี่ยเราก็จะมาบอกให้ฟังว่าผมขอเรื่องอะไร
แล้วต้องแก้บนที่ฮ่องกงหรือว่าที่ไทยคะ
แล้ว ต้องไป
ก็ต้องไปที่นู่นนี่ครับ
นู่นไง
อ๋อ
กลับไปไหว้ท่านใหม่
อืม
ตอนนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละคะที่แบบว่าคิดว่าน่าจะได้
ตอนนี้แหละครับก็ 60-70% แล้วครับ ครับก็พยายามทำแล้วก็อย่างที่บอกคือเรากลับมาเราก็ได้ รับโทรศัพท์ในเรื่องราวที่มันใกล้เคียงในสิ่งที่เราขอ
ค่ะพี่เต๋าอีกส่วนหนึ่งอย่างล่าสุดคอนเสิร์ต
มันไม่ได้
ครับ
ที่เห็นสามหนุ่มไปคอนเสิร์ตแล้วตอนนี้โอ้โหหลายๆคนพูดถึงเยอะมากๆกับการรวมตัวพี่เต๋าพี่โดมพี่เจ
ครับ ครับ พูดถึงพี่โดมใช่ไหมฮะ อยากให้พี่โดมใส่ชุดขาว
ยังไงคะ
<laughs> ใส่เสื้อ
กางเกงครับ
เออ
แล้วเขาก็ถามว่าพี่โดมจะออกกำลังกายในชุดสีอะไร
เออ
อืม
แต่จริงๆตอนนี้หุ่นเราก็ไม่แพ้เขานะเราอยากใส่กางเกงแบบนั้นไหมคะ
พูดเล่นพูดเล่น มันคนละแบบฮะมันใส่กางเกงได้ครับแต่ว่ามันจะเหมือนเขาหรือเปล่าเนี่ยมันสำคัญกว่า
อ๋อ
กางเกงลูกสีขาวเหมือนเขาไหมคะ
ผมว่ารัดๆหน่อยก็ดีฮะ สีอะไรก็ได้ให้มันดูรัดๆหน่อย
จะมีโอกาสไหมคะที่เห็นกางเกงใส่รัดๆอย่างนั้นนะคะ
<laughs> เอ๊ะเมื่อกี้เรายังคุยกันเรื่องมูเรื่องวัดเรื่อง
เรื่องมูอยู่เลย
ไม่หรือไม่
เทพเจ้าอยู่
บางทีอาจจะเป็นธีมขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันก็เป็นธีม
เออ
ชุดสปอร์ต
คือจริงๆพวกเราก็ 90 นะฮะหลังๆถ้าเราจะใส่เหมือนกันหมดแล้วเป็นลักษณะ มันจะออกเป็นทางบาร์โฮสนะฮะมันจะไม่ได้เป็นแบบ
ไม่
reunion 90 คอนเสิร์ตนะครับ
เออ
แต่เกงตัวนั้นมันใส่แล้วมันทำให้คนลุกขึ้นมาออกกำลังกายเยอะขึ้นเหมือนเราก็จะเป็นไอดอลเรื่องการออกกำลังกายเผื่อใส่แล้วทำให้คนอยากออกกำลังกาย
แต่ผมก็ตาม พี่โดมอยู่นะมีแต่คนบอกแพนต่ำหน่อยแพนต่ำหน่อยทุกคนไม่ได้อยากแบบดู นะ
แต่พี่เต๋าก็เปลี่ยนตัวเองไปเยอะเลยจากการออกกำลังกาย
ครับ เพราะว่าผมอย่างที่บอกคือก่อนหน้านี้ผมเพิ่งกลับมาจากสวีเดน นะครับไปคอนเสิร์ต กับปานมาเกือบ2อาทิตย์แล้วก็ผมก็แข่งไอรอนแมนต่อ
เออ
เมื่อ16สิงหาคมที่สวีเดน
เออ
นะครับแล้วก็จบมาแล้ว15ชั่วโมง55นาที
เออ
มันก็จะมีว่ายน้ำ 3,800 เมตรทะเลบอลติก
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ปั่น180โลแล้วก็วิ่งอีก42โล ภายใน16ชั่วโมงก็ก่อน cut off 4นาที4นาที32วินาที
สถิติของเราโอเคไหม
ดีดีครับถ้าผ่านนะดีหมด
เออเออ
เพราะเราตั้งใจคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของว่าเราควรจะต้อง ทำมันให้ผ่านเพราะว่าสิ่งสำคัญคือมันไม่ใช่แค่แข่งแค่16ชั่วโมง